สวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนผู้ติดตาม สุดฮานอยพี่น้องเสียงดังเอ็ดอิดนี่เสียงอันนั้นเด้อเสียงหัน ขาตั้งกล้องพี่น้องเสียงตั้งกล้องเสียงตั้งกล้อง ขออภัยดังอิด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 นี่ เมื่อวานนี่ฮานอยวันที่สิบเก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกะ เดินดีอยู่พี่น้องก็ได้สามน้อยอยู่เขาสามน้อยอยู่แต่ว่าบ่เต็มที่ปานใดดอกแต่ว่าหัง พี่น้องสิเขาถึกน้อยบ่เท่านั้นเนาะให้เขาหมดทุกน้อยแล้วเบิ่งส่ง พวกก็อยากให้เขาหมดทุกน้อยละพี่น้องเป็นจังไดกะเขาหมดทุกน้อยกะ นี่กำไรอยู่ดอก หรือว่าสั่นกับเขาน้อยนึงได้คักๆแล้วก็เศร้าก็ได้แล้วแต่จิตใจนะ ตัดสินใจเอาเองเด้อพี่น้องเด้อเมื่อวานนี่กะ ได้สามโลดอยู่พี่น้องแต่บ่ทันมีแตกมื้อนี้ละที่มื้อสิแตก ที่ยี่สิบนี่ล่ะ สิมีแตกมี จอกันอยู่มีแตกมีเข่ากันอยู่ดอกมื้อนี้ เมื่อวานนี่กะ เฉพาะกิจกะ เข่าตัวสำรองล่ะพี่น้องเข่าตัวสำรองหลายเข่าตัวแท้บ่ค่อยมีแล้วมีแต่ตัวสำรองเด้อพี่น้องบัดนี้ เฉพาะกิจก็เข้ามา วิ่งเด่นแปดล่องสาม เข้าสามพี่น้องเป็นสามหนึ่ง แล้วก็มา กาชาด เด่นแปด ล่องสอง เข้าตัวสำรองอีกแล้วพี่น้องเป็นสองสี่ มาพิเศษ ลดไปพี่น้องพิเศษ แล้วก็มาปกติ ก็เด่น เด่น หกล่องสาม ก็เข้าสามพี่น้องก็มาเป็นสาม ก็มาเป็นศูนย์สามนะพี่น้องเนาะ เป็นศูนย์สาม แล้วก็มา วี ไอ พี ก็ลดไปพี่น้อง คือว่าได้ ได้สามหน่อยพี่น้องได้สามหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบ่มีแตก บ่มีตัวเข่าตัวจอตัวหยังดอกพี่น้อง พี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อส่วนกันมาเบิ่งหลายๆฮานอยเฮา พออยู่พอกินกันได้อยู่ดอกพอได้ พอได้อยู่ได้กินกันอยู่ไปเข้ามาเบิ่งก็ได้ พอได้ ค่ารถค่าลาลูกไปโรงร่ำโรงเรียนอยู่ดอกค่าขนมข้าวต้มเขาอยู่ ไปเข้ามากะให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ โชคโชคมันมันกัน ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคู่ทุกคนเก็บฝากไว้ พอฮอด ปีก็จังเบิ่งโลในกระปุกมีเท่าใดเจ้าไปแดงหรือเอาหยังกะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะหาเทียได้ ตาติดตามไปบ่เศร้ากะมีได้นะพี่น้องเนาะมันจะบ่ทิ้งกันไป เอาบัดนี้บ่บ่ลายยายห่างมาเบิ่งของวันที่ยี่สิบเนาะพี่น้องเนาะยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบ เจ็ดมีตัวใดแน่ ฮานอย ตัวหนังสือก็ติดกันมาหนึ่งถึงเบิ่งเอาพี่น้อง มัน หมึกซึมมันละลายไหมพี่น้อง กระดาษ เอ สี่ ก็บ่กว้างพอ ตัวหนังสือก็ใหญ่เขียนก็บ่งามก็อย่าเนาะพี่น้องเนาะ เอาตัวเลขเป็นเป็น ตัวกำหนดตัวหนัง ตัวหนังสือบ่งามก็อย่ามัน ก็อย่าเขาเถาะ ฮานอยเฉพาะกิจเจ้าครูพี่น้องวันที่ยี่สิบตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จับคู่ หาหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสาม วิ่ง แปดสาม วิ่งแปดสาม คมแปดสาม ล่องแปดเจ็ด ล่องหาหนึ่ง คู่วิ่งเด่นแปดล่องสาม กาชาด กาชาดจับคู่ กาชาดจับคู่ สอง สองสอง สามห้า สามห้า แปดสอง วิ่ง แปดสอง แปดสอง กลมแปดสอง ล่องสามห้าล่องสามสอง คู่วิ่งเด่นแปด ล่องสอง พิเศษ พิเศษจับคู่ หนึ่งสอง สองสาม สองสาม สองห้า วิ่ง วิ่ง สองห้า สองห้าวิ่ง กลมสองห้าล่องสองสาม ล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นสองล่องห้า ปกติ จับคู่ หนึ่งสาม หกเก้า สามหก หกสามหก นี่บ่ล่ะ ได้ล่ะปกติแล้วสามหก วิ่ง สามหก วิ่งสามหก กลมสามหก ล่อง หกเก้า ล่องหนึ่งสาม คู่วิ่งเด่นหก ล่องสาม วี ไอ พี จับคู่ จับคู่ สี่แปด หนึ่งสอง หกหนึ่ง วิ่ง วิ่งหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่ง คมหกหนึ่ง ล่องหนึ่งสองล่องสี่แปด คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก เบิกกุมเบอร์ไล่พี่น้อง คุม หกหก เก้าสาม สี่ เก้าแปดสอง สอง สองสามแปด แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาล่ะ เอาไปลุ้นกันเมื่อแรง ลุ้นโชคกันเนาะพี่น้องเนาะ ลุ้นโชคลุ้นใส่กัน ลุ้นมัน ลุ้นเงิน <coughs> ร่ำรวยกันเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยวันที่ยี่สิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเฉพาะกิจ จับคู่ ห้าหนึ่ง แปดเจ็ดแปดสาม วิ่งแปดเจ็ด เหมือนบ่แม่นวิ่งแปดสามผมแปดสาม ล่องหาหนึ่งล่องแปดเจ็ดวิ่งเด่นแปดล่องสาม กาศาสตร์ สามสองสามห้าแปดสอง วิ่งแปดสองกลมแปดสองล่อง สามสองล่องสามห้า พิเศษ หนึ่งสองสองสามสองห้า วิ่งสองหากลมสองหาล่อง หนึ่งสองล่องสองสาม ปกติ หนึ่งสาม หกเก้า สามหก วิ่ง สามหก กลมสามหกล่องหนึ่งสามล่องหกเก้า คู่วิ่งเด่นหกล่องสาม วี ไอ พี สี่แปดหนึ่งสองหกหนึ่ง วิ่งหกหนึ่งกลมหกหนึ่งล่องสี่แปดล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นหนึ่งล่องหก หาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชคมันกันทุกคู่ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ลำลำเรื่อยๆกันเฮงๆปังๆกันทุกคู่ทุกคนเด้อเงินน่องทองไหลพี่น้อง อย่าเจ็บอย่าจนได้อพี่น้องเด้อให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พอกันไหมกะ มื้ออื่นผลละพี่น้องของฮานอยสุดต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี